กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเรื่องเล่าร้อยแปดนะฮะ วันนี้นะครับเรื่องที่เราจะนำมาเล่ากันเนี่ย ก็คือตำนานเรื่องเล่าชวนขนหัวลุกของ Loftus Hall บ้านผีสิงสุดเฮี้ยนแห่งไอซ์แลนด์นั่นเองฮะ ก่อนที่จะรับชมกันเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเรื่องเล่าร้อยแปดของเรากันด้วยนะฮะ ถ้าพร้อมแล้วเนี่ยก็ไปรับชมกันเลยครับ หากเอ่ยถึงบ้านผีสิงที่เฮี้ยนที่สุดในโลก ย่อมต้องมีชื่อของ Loftus Hall รวมอยู่ด้วยอย่างแน่นอน เพราะนี่คือหนึ่งในสถานที่ที่มีชื่อเสียงอันโด่งดังของประเทศไอร์แลนด์ และกลายเป็นจุดหมายของบรรดานักท่องเที่ยว ที่ต้องแวะไปสัมผัสความหลอนด้วยตัวเอง โดยสถานที่ดังกล่าว ถือเป็นหลักฐานสำคัญทางประวัติศาสตร์ ทั้งในเชิงสถาปัตยกรรม และการบันทึกเรื่องราวต่างๆ มากมาย โดยเฉพาะเรื่องราวความลึกลับ ชวนสยองของบ้านหลังนี้ ที่ถูกเล่าขนานนามกันมานานหลายศตวรรษ ย้อนกลับไปเมื่อประมาณ แปดร้อย ปีก่อน เรมอน หรือเรมอนฟิตเจอรัน ผู้ครอบครองพื้นที่บริเวณคาบสมุทรฮุก ประเทศไอร์แลนด์ ได้ตัดสินใจสร้างบ้านที่ชื่อว่าเรดมอนต์ฮอลล์เพื่อทดแทนปราสาทหลังเดิมที่เริ่มทรุดโทรมลง โดยครอบครัวเรดมอนต์ได้ถือครองทรัพย์สินสมบัติชิ้นนี้ไว้นานถึง สามร้อยสิบ ปี ก็จะขายบ้านให้กับครอบครัวลอฟตัส และเปลี่ยนชื่อเป็น Loftus Hall ตามเจ้าของใหม่ฮะ จนกระทั่งปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า เรื่องราวสุดพิศวงก็เกิดขึ้น และทำให้ Loftus Hall กลายเป็นตำนานแห่งไอร์แลนด์ เมื่อมีบันทึกเรื่องราวเล่าถึงเหตุการณ์นี้ว่า แอน ลูกสาวคนเล็ก ในครอบครัวที่กำลังอยู่บ้านพร้อมกับคุณพ่อ ชาลส์ ทอสแนม และแม่เลี้ยงเจนคลิฟ ในค่ำคืนนั้นระหว่างที่กำลังเกิดพายุโหมกระหน่ำ มีเรือปรากฏขึ้นบริเวณชายฝั่ง และพบเห็นชายคนหนึ่งที่กำลังเผชิญชะตากรรมอันโหดร้าย ชาลส์ผู้เป็นพ่อจึงให้ความช่วยเหลือแก่ชายคนดังกล่าว โดยการเปิดประตูให้เข้ามาหลบภัย ซึ่งเรื่องราวดูเหมือนว่าจะไม่มีอะไร แต่มันกลับไม่เป็นอย่างนั้น ชายหนุ่มปริศนาอาศัยพักอยู่ที่ Loftus Hall เป็นเวลาหลายสัปดาห์ จนทำให้เขาสนิทกับแอน โดยมีเกมไพ่ที่จะเชื่อมความสัมพันธ์ของพวกเขาทั้งสอง วันหนึ่ง ระหว่างที่ชายหนุ่มปริศนาและแอนกำลังเล่นไพ่กันอยู่นั้น เด็กสาวได้ทำไพ่ตกพื้น และหลังจากจังหวะที่เธอกำลังก้มลงหยิบนั้น ทันใดนั้นเอง แอนก็เหลือบไปเห็นเท้าของชายปริศนา ซึ่งมีลักษณะเป็นกีบเหมือนสัตว์ ไม่เหมือนเท้ามนุษย์ ดูเหมือนชายหนุ่มปริศนาจะรู้แล้วว่าสาวน้อยที่นั่งอยู่ตรงหน้าได้ล่วงรู้ความลับ ตามเรื่องเล่าที่กล่าวขานกันมา ชายคนนั้นได้รีบหนีออกไป โดยพุ่งทะลุหลังคา ดังลูกไฟเพลิง กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตรงหน้า ทำให้แอนเนี่ยช็อกจนแทบไม่เชื่อสายตาตัวเอง เหตุการณ์ในครั้งนั้น แอนที่หลงรักชายหนุ่มคนดังกล่าว เธอได้กลายเป็นคนสติฟั่นเฟือน เนื่องจากรับไม่ได้กับสิ่งที่เกิดขึ้น เธอมีอาการป่วยทางจิต ทุรนทุรายไม่ยอมกินอาหาร เก็บตัวอยู่ในห้องคนเดียว ห้ามใครเข้าใกล้ เอาแต่นั่งกอดเข่าจ้องมองออกไปยังทางหน้าต่าง เพื่อรอว่าสักวันชายหนุ่มจะกลับมาหาเธออีกครั้ง ท้ายที่สุด ความป่วยก็ได้พรากชีวิตเธอ ในบันทึกเนี่ยระบุว่า แอนเนี่ยเสียชีวิตในท่านั่งกอดเข่า กล้ามเนื้อไม่สามารถยืดเหยียดได้ ซึ่งศพของเธอถูกฝังในลักษณะท่าดังกล่าว หลังจากนั้น Loftus Hall ก็ไม่เคยเป็นสุขอีกเลย ไม่เพียงแต่เรื่องราวความเฮี้ยนที่เกิดขึ้นภายในบ้าน แต่บรรยากาศรอบนอกก็ดูวังเวงชวนขนลุกไปเสียหมด ไร้สิ่งปลูกสร้างและสิ่งมีชีวิตอื่นใด ดังนั้นหากมีโอกาสก็ควรพาตัวเองไปสัมผัสความหลอนของ Loftus Hall สักครั้งในชีวิต แล้วจะรู้ว่าสิ่งที่เล่ามาจะทำให้คุณไม่อยากกลับไปสถานที่แห่งนี้เป็นครั้งที่สองอีกเลย อันที่จริงก็ไม่แปลกหรอก ถ้าจะเป็นเช่นนั้น เพราะคนส่วนใหญ่รับรู้เรื่องราวของ Loftus Hall ที่มักถูกเล่าแซมความน่ากลัวไว้เสมอ การที่สิ่งของขยับเขยื้อนได้เอง ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องเล่าที่หนังสือหลายเล่มเขียนไว้ รวมถึงพยานบุคคลหลายปากในสมัยนั้น ยืนยันว่าเหตุการณ์เร้นลับแบบนี้เกิดขึ้นจริงใน Loftus Hall อาจเป็นดวงวิญญาณของแอน ยังคงว่ายเวียนอยู่ในบ้านหลังนี้ไม่ยอมไปสู่สุคติ เธอยังคงเฝ้ารอชายหนุ่มปริศนา ผู้มอบความรักให้กับเธอ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น เรื่องที่ชายหนุ่มปริศนามีกีบเท้าเป็นสัตว์ เป็นเรื่องเหลวไหล เพราะมีอีกข้อมูลที่เล่าว่าที่แท้จริงแล้ว ชายหนุ่มคนดังกล่าว ตกหลุมรักแอน ถึงขั้นมีความคิดที่อยากจะแต่งงานด้วยกัน แต่คุณพ่อของเด็กสาวกลับไม่เห็นด้วย และขับไล่ชายหนุ่มออกจากบ้านไป ส่วนเรื่องที่แอนเป็นโรคซึมเศร้านั้นเล่ากันว่าเป็นเรื่องจริงฮะ แม้เรื่องราวชวนขนหัวลุกจะถูกเล่าขานกันมาอย่างต่อเนื่อง แต่ด้วยสถาปัตยกรรม ความโอ่งโถงของบ้านนี้ทำให้ตกเป็นเป้าในการซื้อขายอสังหาริมทรัพย์ของเหล่ามหาเศรษฐี โดยในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเจ็ด Loftus Hall ถูกซื้อและแปลงโฉมเป็นโรงเรียนหญิงล้วน ต่อมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม ไมเคิลเดโวโรกได้เข้าซื้อบ้านดังกล่าว ก่อนจะบูรณะซ่อมแซมอาคาร พร้อมกับเปิดโรงแรมชื่อว่า Loftus Hall Hotel ทว่าต่อให้บ้านจะดูสวยงามและใหม่แค่ไหน แต่ความเฮี้ยนนั้นยังคงอยู่ เพราะไม่นานนัก โรงแรมก็ได้ปิดตัวลงอย่างรวดเร็วฮะ ความน่ากลัวของ Loftus Hall ที่เล่าขานกันมาหลายร้อยปี สุดท้ายก็ชี้ช่องให้คนกล้าลงทุนกับสถานที่แห่งนี้อีกครั้ง โดยครอบครัวควิกลีย์ได้ทำการซื้อบ้านผีสิงหลังนี้ในปี สองพันสิบเอ็ด ด้วยราคาเพียง แปดแสน เหรียญสหรัฐ ที่เขาได้ใช้ Loftus Hall เป็นสถานที่ทำเงิน โดยเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าชมความหลอนในปี สองพันสิบสอง เป็นต้นมา ซึ่งนี่คือเรื่องราวความเฮี้ยนของ Loftus Hall จนทำให้บ้านหลังนี้ถูกขนานนามว่าบ้านผีสิงที่เฮี้ยนที่สุดในประเทศไอร์แลนด์ นอกจากนี้ Loftus Hall ยังกลายเป็นสถานที่ถ่ายทำภาพยนตร์และรายการวาไรตี้มากมายด้วย ซึ่งความน่ากลัวของมันจะถูกส่งต่ออีกครั้ง ซึ่งปลูกสร้างหลังใหม่บนคาบสมุทรฮุกกำลังจะเปลี่ยนมือหลังจากมีการปิดป้ายราคาขายฮะ ปัจจุบัน ราคากลางของ Loftus Hall อยู่ที่ประมาณ สาม ล้านเหรียญสหรัฐ หรือราวๆ หนึ่งร้อย ล้านบาท ซึ่งถือเป็นราคาขายที่ต่ำเอามากๆ แม้จะมีห้องนอนถึง ยี่สิบสอง ห้อง เหตุเพราะเรื่องราวชวนสยอง และการแชร์ประสบการณ์ของผู้มาเยี่ยมชม ที่ส่วนใหญ่บอกไปในทางเดียวกันว่า ไม่ว่าจะมากี่ครั้ง ก็สัมผัสได้ถึงความรู้สึกแปลกๆ ยังบอกไม่ถูกฮะ แล้วนี่ก็คือเรื่องราวของ Loftus Hall หนึ่งในบ้านผีสิงสุดเฮี้ยนที่สุดในโลก ที่ยังคงถูกเล่าสืบทอดกันมาอย่างยาวนานถึง แปดร้อย ปีครับ จบลงไปแล้วนะครับ กับตำนานเรื่องเล่าชวนขนหัวลุกของ Loftus Hall บ้านผีสิงสุดเฮี้ยนแห่งไอซ์แลนด์ เพื่อนๆที่ฟังคลิปจบแล้ว มีความรู้สึกหรืออยากแสดงความคิดเห็นอย่างไร ก็บอกเราได้ที่ช่องคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ด้วยนะฮะ ก่อนจะจากกันไปนะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเรื่องเล่าร้อยแปดของเรากันด้วย คลิปหน้าจะเป็นอะไร ก็คอยติดตามกันด้วยนะครับ วันนี้กับผมเรื่องเล่าร้อยแปดก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ